بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ผมได้มีโอกาสนะครับมาดำเนินรายการมาพูดคุยพบปะพี่น้องนะครับทุกๆเช้าประมาณตี 5แล้วก็ในอีกหลายๆเวลาที่มันมีประเด็นที่สำคัญก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับกับพี่น้องชาวอปพสนะครับองค์กรปกป้องพุทธศาสนาเพื่อสันตินะฮะโดยการนำของนายไอเพชรทองที่ต้องพูดเช่นนี้เพราะผมทราบดีว่าทุกครั้งที่ผมนำเสนอไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีการติดตามนะครับติดตามเพื่ออะไรก็ตามทีแหละครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งผมเอาข่าวด่วนมานำเสนอเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องไปร่วมกันรับรู้รับทราบนะครับในวันศุกร์นะฮะในวันศุกร์หลังละหมาดอิชาประมาณ 20:15 น.ซึ่งจะถือว่าเป็นการปิดเกมเลยก็ว่าได้นะครับในวันศุกร์นี้พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปแล้วก็เชิญชวนกันออกไปเพื่อที่จะร่วมรับรู้รับทราบในประเด็นสำคัญโดยเฉพาะหัวข้อที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับพี่น้องกระชากหน้ากากไอ้โม่งนะครับแสดงว่าจะต้องมีใครอยู่เบื้องหลังนะครับขบวนการนะครับที่รับเงินจากต่างชาติเพื่อที่จะมาทำลายฮาลาลของไทย พี่น้องพูดตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยงงงวยเอ๊ะมันเกินความจริงหรือเปล่านะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้ช่วงที่เป็น Talk of the Town เลยข่าวที่ฮิตฮอตติดตลาดที่สุดจริงๆก็คือการประท้วงการไปต่อต้านนะครับการไปเดินขบวนต่อต้านของกลุ่มอปปสโดยการนำของคุณประพันธ์นะฮะคุณประพันธ์ซึ่งถือว่ามีการนัดหมายกันเป็นเรือนพันเรือนหมื่นนะครับแต่พอถึงวันก็ นะฮะไปพบปะกันประมาณสัก20 กว่าคนนะที่เหลือก็อาจจะโดนเจ้าหน้าที่รัฐขัดขวางไม่ให้เข้ามาหรืออย่างไรไม่ทราบนะจากการประเมินจากการพูดคุยพี่น้องครับเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญผมถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดครั้งนี้นะครับเป็นวิกฤตที่หลายๆคนมองแต่สำหรับผมยังถือว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่ผมนะฮะและองค์กรศาสนา นะครับและองค์กรศาสนาจะได้ใช้โอกาสที่ตอนที่ผู้คนไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมคนไทยทั้งประเทศให้ความสำคัญให้ความสนใจกับเรื่องการดำเนินกิจการฮาลาลในมิติต่างๆในคำถามต่างๆนะครับจึงเป็นช่องทางเป็นโอกาสที่องค์กรศาสนาจะต้องเอาเวลานี้แหละครับมาชี้แจงมาพูดคุยมานำเสนอ นะแล้ววันนี้ครับช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยนะฮะจะมีการประชุมวันเย็นนี้กับพรุ่งนี้คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับโดยการนำของท่านจุฬาราชมนตรีและพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับเลขาธิการก็ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้เข้ามานะฮะแล้วก็ประมาณว่าจะมีการแถลงข่าวจะมีการชี้แจงนะครับให้สังคมได้รับรู้ความจริงทั้งหมดจากข้อกล่าวหาจากความเท็จที่ถูกนำเสนอนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาก็นั่งจับตาดูว่าจะไปถึงไหนแต่ในที่สุดมันแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะประเด็นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบอิสลามไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยมันถูกตีตกไปหมดก็จะเหลือเรื่องนี้แต่เรื่องนี้พี่น้องมันเลวร้ายมันมีเบื้องหน้ามีเบื้องหลังองค์กรศาสนาจะชี้แจงเมื่อไรอย่างไรนะครับวันศุกร์ผมก็จะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแต่วันนี้นะครับวันนี้มันจะมีคำถามอีกมากมายพี่น้องเห็นแล้วไหมฮะต้นรายการก็จะมีนายประพันธ์นะครับซึ่งเป็นแกนนำคนหนึ่งของปปส.ก่อนที่อปปส.จะนำเรื่องนี้มานำเสนอนี่มีการตีข่าวพี่น้องนะจากเรื่องที่จะมีการตัดสินของศาลกรมทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศในวันที่ 19 ตุลาคมที่ศูนย์ราชการนะครับ วันนั้นจะเป็นการตัดสินให้มีการยกเลิกเครื่องหมายฮาลาลหรือไม่จากการร้องเรียนของคุณจรูญนะฮะแล้วนะเครือข่ายภาคีชาวพุทธแล้วก็อปปส.ซึ่งได้ร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปี 62 63 64 65 ศาลจะตัดสินแล้วครับและถ้าศาลตัดสินมานะครับว่า ไม่มีการยกเลิกคนกลุ่มนี้ก็คงจะต้องอุทธรณ์แล้วสร้างประเด็นไปเรื่อยๆแต่ถ้าให้มีการยกเลิกนะครับผมก็ชี้แจงไปแล้ว ในรายการ 2-3 ศุกร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องติดตามแต่การสร้างกระแสเพื่อจะไปกดดันศาลก็ดีหรือการสร้างกระแสเพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นออกมาเป็นกองเชียร์ก็ดีก็จึงมีการนะครับ ขอเข้าพบผู้บริหารโดยนายประพันธ์เนี่ยทำหนังสือขอเข้าพบผู้บริหารของ CP เพื่อที่จะนะครับให้ทาง CP นั้นยกเลิกการขอรับรองฮาลาลหรือนะครับใน 7-Eleven นับพันนับหมื่นสาขาทั่วประเทศนั้นจะต้องเอาสินค้าฮาลาลออกหรือไม่ก็ตั้งเชลฟ์ต่างหากแยกสินค้าออกไปนะครับเมื่อมีการทำหนังสือเรียบร้อยพอถึงวันนัดหมายก็คือเมื่อวานนี้คือวันที่ 20 กันยายนก็มีการนัดผู้คนนับพันนับหมื่นเลยครับแต่พอถึงเวลา 10 นาฬิกาก็มีคนมาประมาณสัก 20 กว่าคนนะฮะและผู้บริหารเองก็คงไม่ได้ให้เข้าพบก็ส่งหัวหน้านะครับหน่วยรักษาความปลอดภัยมารับหนังสือนะครับคนกลุ่มนี้ก็พยายามถึงจะมีคนไปไม่มากแต่ก็ออกเฟซออกไลน์กันไปเต็มไปหมดทีนี้ทัวร์ลงนี่พี่น้องทัวร์ลงจนหาที่จอดไม่ได้เลยนะครับหาที่จอดไม่ได้เลยแล้วมันก็มีกระแส นะฮะจากคนที่ไปสังเกตการณ์นะครับก็บอกว่ามีการบ่นจากผู้คนที่ไปร่วมประท้วงว่าโอ้แค่200 บาทนี่ไม่คุ้มเลยก็ไม่เข้าใจว่าไอ้200 บาท300 บาทไม่คุ้มเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับต้องมีการตีความแล้วก็มีรายละเอียดที่จะต้องคุยกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้พี่น้องครับมีคำถามมากมายว่าฮาลาลนั้นสำคัญชะไหนนะฮะ พี่น้องณวันนี้มันเป็นสงครามเศรษฐกิจไม่ใช่สงครามการใช้อาวุธนะครับแล้ว10 ประเทศนะที่ส่งฮาลาลไปสู่ตลาดโลกมุสลิมมากที่สุดนั้นนะมากที่สุดนั้นก็คือประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมนำโดยสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์นะครับบราซิลอินเดียหรือประเทศอะไรก็ตามทีประเทศไทยเราวันนี้ขยับจาก11มาอยู่อันดับที่9นะครับแล้วกำลังจะ adapt ตัวเองยกตัวเองขึ้นมาอยู่ในลำดับที่5เป็น top 5หลังจากที่มีการ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีทางการทูตกับประเทศซาอุดิอาระเบียจึงทำให้เกิดความไหวหวั่นมากนะครับกับอีกหลายๆประเทศที่เป็นทั้งคู่แข่งที่เป็นทั้ง การที่ได้ส่งสินค้าฮาลาลออกไปสู่ในประเทศมุสลิมนะครับดังนั้นสงครามเศรษฐกิจกำลังรุนแรงและกำลังจะเกิดขึ้นนะแล้วที่สำคัญคือฮาลาลนั้นเป็นปัจจัยหลักในสงครามเศรษฐกิจครั้งนี้ด้วยเพราะมูลค่าในตลาดโลกนี่มันมหาศาลเหลือเกินไทยเราเพิ่งมีส่วนแบ่งไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังสามารถที่จะส่งสินค้าฮาลาลไปสู่ตลาดโลกได้มากกว่า 3-4 แสนล้านต่อปีซึ่งตัวเลขนี้กลุ่มอปปสเองโดยคุณประพันธ์เองก็พยายามหยิบว่านี่คือรายได้ขององค์กรศาสนานะครับซึ่งก็มีคนจำนวนมากก็คงไม่มากหรอกครับเพราะเขาตั้งเป็นกลุ่มนะที่จะคอมเมนต์มาสนับสนุนคนสัก10คนเนี่ยแต่คอมเมนต์เปลี่ยนชื่อกันเป็นร้อยเลยนะเพื่อที่จะให้เห็นว่าข้อเสนอของกลุ่มอปปสหรือคุณประพันธ์นั้นได้รับการยอมรับได้รับการเห็นด้วยพี่น้องครับคำถามต่อมาก็คือฮาลาลสร้างนะครับรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศจริงหรือว่ารายได้นั้นเป็นขององค์กรศาสนาซึ่งผมก็พูดกันไปเยอะแล้วแล้ววันศุกร์นี้ก็จะมาสรุปให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้มีการพูดคุยนะครับและประชุมกันในองค์กรศาสนาคือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจากนั้นคำถามที่มาอีกก็คือทำไมมีคนต้องการยกเลิกฮาลาลแล้วก็มีกระแสข่าวพี่น้องนะครับกระแสข่าวในการในของสงครามเศรษฐกิจครั้งนี้ในการแข่งขันครั้งนี้ว่า นะครับมีงบประมาณจำนวนหนึ่งจากต่างประเทศซึ่งจะถือว่าเป็นคู่แข่งหรือไม่ก็ตามทีกับประเทศไทยในเรื่องการส่งสินค้าฮาลาลออกสู่ตลาดโลกมุสลิมนะครับได้มีงบประมาณส่งเข้ามาเพื่อสนับสนุนคนกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มไหนไม่ทราบนะครับจะเป็นกลุ่มนี้หรือกลุ่มอื่นไม่ทราบเพื่อที่จะทำลายเพื่อที่จะสร้างทำลายความน่าเชื่อถือของฮาลาลไทยนะฮะเพื่อเป็นการต่อสู้ในการแข่งขันในตลาดโลกนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะคุยลงลึกกันในรายละเอียดจากนั้นก็จะมีคำถามว่าแล้วมีถ้ามีจริงถ้ามีเรื่องนี้จริงนะครับเรื่องนี้จริงเนี่ยมันเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะทำให้ฮาลาลไทยนั้นถูกยกเลิกได้หรือไม่ และผมก็เรียนให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วว่าถ้าฮาลาลถูกยกเลิกองค์กรศาสนาอิสลามในประเทศไทยก็ไม่ได้เดือดร้อนกับการรับรองฮาลาลเพราะมันคนละเรื่องกันเครื่องหมายกับอำนาจการรับรองตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 40 คนละเรื่องกันแต่ผลกระทบที่จะได้รับชัดเจนเลยก็คือผู้ประกอบการ 6-7 พันรายกับอีกนับหมื่นนับแสน นะครับผลิตภัณฑ์และที่สำคัญรายได้ของรัฐบาลที่จะหดหายไปจากการส่งออกสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงทำให้เห็นว่าการทำลายนะครับมันไม่ใช่การแข่งขันในตลาดโลกแต่เพียงอย่างเดียวมันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือผลประโยชน์ที่รัฐบาลจะได้รับจากภาษีก็จะทำให้รัฐบาลนี้ซึ่งกำลังอ่อนแอจากเรื่องเศรษฐกิจกำลังอ่อนแอจากเรื่องการเมืองกำลังอ่อนแอจากอีกหลายๆเรื่องนะครับก็จะมาอ่อนแอเรื่องการเงินนี้อีกนะฮะก็จะเป็นอีกแผนงานหนึ่งซึ่งเป็นการทำลายล้างรัฐบาลชุดนี้นะครับแล้วก็มีการพยายามตีข่าวนะครับเวลาผมพูดถึงอย.องค์การอาหารและยานะครับจะเป็นอะไรคำพูดอะไรก็ตามทีแล้วผมบอกว่านะระหว่างฮาลาลกับอย.เนี่ยนะฮะถ้าในต่างประเทศคนจะรู้จักฮาลาลมากกว่าอย.เพราะคนจะรู้จักฮาลาลมุสลิมเป็นพันๆล้านกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่อย.นั้นนะครับเป็นมาตรฐานในการกำกับควบคุมนะฮะดูแลเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไทยก็จะเป็นที่รับรู้กันในประเทศไทยเป็นหลักนะฮะไม่ได้หมายความว่าฮาลาลจะสำคัญกว่าอย.หรืออย.จะสำคัญกว่าฮาลาลมันคนละภาระหน้าที่เพราะนั้นจะพยายามตีข่าวหาว่าผมเนี่ยดูถูกอย.ก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นที่รับทราบว่าอย.นั้นเป็นการควบคุมและไม่ใช่ควบคุมอาหารแต่เพียงอย่างเดียวแล้วเดี๋ยววันศุกร์ก็จะมาพูดว่าอย.นั้นนะครับเขามีความสำคัญอย่างไรภารกิจหน้าที่ขององค์กรนี้เป็นอย่างไรนอกจากนั้นยังมีคำถามอีกว่ารายได้จากฮาลาลนั้นมากน้อยแค่ไหนซึ่งเราก็พูดกันเยอะแล้วแน่นอนครับพรุ่งวันนี้ตอนเย็นหรือพรุ่งนี้ผมจะขออนุญาตคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วนำเสนอในรายละเอียดทุกแง่มุมไม่ใช่แค่ตัวเลขรวมๆที่มาพูดกันว่า200ล้าน300ล้านนะครับมันจะลงลึกในรายละเอียดให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อความโปร่งใสและแน่นอนพี่น้องครับเป็นองค์กรเดียวที่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้ในบางคนบอกว่ามีอย.แล้วมีฮาซับแล้วมี GMP ไม่ต้องขอฮาลาลอย่าลืมนะครับ GMP ฮาซับเขาก็เป็นองค์กรที่มารับรองเขาก็มีรายได้เป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันล้านเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะฮาลาลแต่เพียงอย่างเดียวจากนั้นนะครับแล้วใครนะครับที่จะยืนอยู่แล้วจะได้ผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ที่บอกว่ามหาศาล แน่นอนครับจากอันดับที่ 11 วันนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 9 หลังจากที่เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีทางการทูตกับประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเราไม่เคยทำการค้าฮาลาลกับซาอุดิอาระเบียเลยนะครับพี่น้องในอดีตนะครับตอนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับซาอุดิอาระเบียนั้นเราทำเรื่องการท่องเที่ยวกับการค้าแรงงานเท่านั้นเองเพราะนี่คือเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วพอปี 2533 ไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับตัดความสัมพันธ์การทูตชั้นสูงต่อกันตัดความสัมพันธ์ทางการทูตชั้นบนสุดต่อกันนะฮะจึงตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำฮาลาลแต่พอมาตอนนี้เราทำฮาลาลนะครับเพราะเราเพิ่งทำมา 20 กว่าปีพี่น้องครับซาอุดิอาระเบียดีใจมากเพราะเขาจะเป็นประตูนำสินค้าฮาลาลจากประเทศไทยนั้นไปสู่ประเทศต่างๆในคาบสมุทรอาหรับเขาก็จะมีผลประโยชน์เราก็จะมีผลประโยชน์ร่วมกันตรงนี้แหละครับทำให้หลายๆประเทศนั้นตกอกตกใจเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งที่ผมจะนำเสนอนะครับมหาวิทยาลัยที่ผมตั้งเป็นสาขาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่เรียนหลักสูตรนันดีกรีเรื่องกิจการฮาลาลนั้นได้รับงบประมาณสนับสนุนการเรียนทั้งหมดจากอวกระทรวงอว คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ2รุ่นและพอรุ่นที่3ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียก็ได้ให้งบประมาณให้กับสถาบันฮาลาลของมอ.อีก1รุ่นแล้วก็จะหาทุนไปอย่างนี้เรื่อยๆก็จะทำให้นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เรียนฟรีพี่น้องเสียเงินค่าบำรุงให้กับทางมหาวิทยาลัยแค่ 7,000 บาทต่อหลักสูตรนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับกำลังเกิดขึ้นในสังคมในประเทศไทยของเราและเป็นที่น่ายินดียิ่งที่ท่านเลขาธิการพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านได้หยิบยกเรื่องนี้ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านเคยพูดอยู่แล้วในสภานะครับในสภาพูดมาแล้วก็ไม่ค่อยจะมีผลวันนี้เมื่อมันเป็นสถานการณ์อย่างนี้ผู้ประกอบการเองก็เกิดเครื่องหมายคำถามโดยเฉพาะเริ่มต้นจาก CP แล้วก็ผู้ประกอบการอื่นๆเริ่มเกิดเครื่องหมายคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นและองค์กรศาสนาทำอะไรอยู่ดังนั้นนะครับจากวันนี้องค์กรศาสนาโดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งรับผิดชอบเรื่องกิจการฮาลาลตามกฎหมายโดยตรงก็จะออกมาชี้แจงและพูดในนามขององค์กรพูดแล้วก็จะชี้แจงตามสื่อต่างๆนะครับไม่ใช่มาเดินโยเยวโยเยวกันไม่กี่คนเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับก็ยังมีอีกจุดหนึ่งซึ่งคนกลุ่มนี้กลุ่มอปปสโดยคุณประพันธ์พี่น้องสังเกตนะครับก่อนที่คุณประพันธ์จะมาเมื่อวานนี้มีการประโคมข่าวมีการจัด ซูมกันเยอะแยะไปหมดจากคนกลุ่มนี้เพื่อเชิญชวนเรียกร้องนะครับระดมคนอย่างเต็มที่เลยทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยแต่ในที่สุดก็มีคนมา20กว่าคนในขณะกลุ่มที่ระดมก็ไม่มีใครโผล่มาสักคนหนึ่งนะครับแล้วคนที่มาก็มีเสียงบ่นว่าไม่คุ้มเลยกับ200ที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมเองในฐานะเป็น หนึ่งในองค์กรศาสนาอิสลามก็จะต้องมาทำความเข้าใจเพื่อให้เกิดความกระจ่างแล้วถือว่านี่คือวิกฤตความเลวร้ายที่ผมถือว่าเป็นโอกาสนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนให้พี่น้องได้รับทราบตลอดระยะเวลาเป็น10 ปีพูดเรื่องฮาลาลไม่มีคนฟังพี่น้องนะครับเพราะมันไม่มีประเด็นเพราะคนกลุ่มนี้นะครับมาสร้างประเด็นความเป็นเท็จมาโกหกพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้เรื่องที่โกหกนั้นเป็นจริงก็เป็นโอกาสที่เราจะใช้โอกาสนี้มาชี้แจงให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ นะครับทั้งประเทศนะฮะมันจะได้รู้ไปว่าบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น CP การบินไทยยูนิเวอร์ 7-8 พันบริษัทเนี่ยโง่เหลือเกินที่ให้องค์กรศาสนาอิสลามมาหลอกตามที่กลุ่มนี้พูดหรือว่าคนกลุ่มนี้นะฮะไม่มีสามัญสำนึกในความคิดที่จะทำลายประเทศทำลายเศรษฐกิจของชาตินะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะมาขยายความกันพี่น้องนะครับและพี่น้องจะได้ดูว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากมีอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังในประเทศแล้วยังมีกลุ่มทุนจากต่างประเทศนะฮะประเทศต่างๆซึ่งเป็นคู่แข่งทางกิจการฮาลาลของไทยนั้นนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ นะครับผมยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมและองค์กรศาสนาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นั้นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติซึ่งเป็นที่รักยิ่งของเรานะครับไม่ได้มีเรื่องอื่นไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงใดๆเลยนะครับไม่ได้มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับส่วนเรื่องรายรับรายจ่ายที่เป็นรายรับนั้นก็เป็นเรื่องของการทำงานทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ดีๆไปขอใครเข้ามานะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ข่าวด่วนนี้ออกไป เชิญชวนพี่น้องนะครับได้กดออกไปแล้วเชิญชวนมาร่วมกันรับฟังรายละเอียดนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเวลา 20:15 น.นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญเนียมะบารักัตให้กับพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับวันนี้จากลาพี่น้องเดี๋ยวเราพบกันพรุ่งนี้ตี 5แล้ววันศุกร์อย่าลืมนะครับจากลาครับพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์